นี่คือมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ที่นี่วาติกันครับ วาติกันเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ ภายใต้การดูแลของอิตาลีครับ โดยมีมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์และจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ โดดเด่นด้วยเสาทรงกรีกแนวโค้งรับมหาวิหารครับ โดยในปีคศ หนึ่งห้าศูนย์หก ครับ สมเด็จพระสันตะปาปาจูเลียสที่สองครับ ได้ริเริ่มสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ครับ และได้สร้างเสร็จในปี หนึ่งหกสองหก ครับ กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีในการสร้างนะครับ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์เนี่ยสร้างโดยเชื่อว่าเป็นที่ฝังร่างของนักบุญเปโตรครับ นักบุญเปโตรก็คืออัครสาวกคนแรกของพระเยซูครับ โดยสถานที่ที่คิดว่าเป็นจุดฝังนะครับอยู่ใกล้เสาโอเบลิสนะครับผมที่อยู่ด้านหน้าของมหาวิหารเนอะ ที่นี่นะครับจึงเป็นศาสนสถานที่ที่ดำรงความศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนะครับ ของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกครับ นอกจากมหาวิหารแล้วเนี่ยยังมีผลงานล้ำค่าอีกมากมายครับ ที่ต้องดูเลยนะครับก็คือปีเอต้าครับ รูปแกะสลักหินอ่อนของไมเคิลแองเจโลครับ เป็นรูปปั้นพระแม่มารีอุ้มพระเยซูตอนสิ้นพระชนม์แล้วนะครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งของความสุดยอดของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นะครับที่ผมเกริ่นมานะ คลิปนี้ครับผมพาไปดูวาติกันครับประเทศที่เล็กที่สุดแต่มีโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันครับ
สวัสดีจากกรุงโรมครับ เช้าที่แสนจะวุ่นวายนะสำหรับทุกเมืองที่เป็นเมืองหลวงฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในกรุงโรมฮะ แต่นี่คือกำแพงวาติกันฮะ ประเทศที่เล็กที่สุด ผมกำลังจะเดินทางเข้าไปนะครับ ประเทศที่เล็กที่สุดและกำแพงสูงลิ่วเลยฮะ คนแบบเยอะมากตอนนี้มาถึงนะออกจากบ้านตอนแปดโมงตอนนี้แปดโมงห้าสิบสามฮะนี่ นะฮะแปดโมงห้าสิบสามใช้เวลา เดินบวกใต้ดินเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเลยนี่คือแถวที่รอเข้าคิวนะฮะ ทั้งนั้นเลยนะฮะแถวที่เราเข้าคิวฮะแล้วผมข้างหลังก็เป็นทัวร์นะ เอ่อผมเนี่ยจองตั๋วประมาณก่อนสักประมาณเอ่อเกือบเดือน สามอาทิตย์กว่านะฮะเกือบเดือน ก็ได้ตั๋วประเภทนะฮะ ที่เป็นตั๋วร่วมกับทัวร์นะฮะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะต้องเอ่อเป็นการถ่ายวิดีโอที่ตามทัวร์ไปด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีความรู้ใหม่ๆมากมายฮะ ก็จะพยายามให้มากที่สุด โอ้โหกำแพงสูงริ้วฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะอยู่ที่โรมนะก็เลือกมาที่วาติกันนะเพราะว่า คือ fully booking สุดๆแบบ หาตั๋วยากมากๆหาตั๋วที่แบบเที่ยวเองนี่ยากมากนะฮะโอ้คนเยอะมากฮะ ถึงหน้าวาติกันแล้วฮะนี่คือพี่น้องประชาชนจากทั่วโลกที่มาดูฮะ ประเทศที่เล็กที่สุดครับแล้วก็มหานครแล้วก็ ศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอยู่ที่นี่ฮะ โอเคครับเมื่อกี้ฮะตรวจกระเป๋านะทุกคนต้องตรวจกระเป๋าฮะเอ่อนี่ทางเส้นทางของทางไกด์ฮะเดี๋ยวเราต้องหาไกด์ทัวร์ของเราก่อนที่เรา booking ไว้ฮะ โอเคครับผมมารอคณะทัวร์นะ เพราะว่านัดเขาเก้าโมงครึ่งครับ ก็นี่ข้างนอกนะจะมีไฮไลท์อยู่ครับ นี่คือภาพวาดต่างๆ การทำบัพติศมาการนำทางของพระเยซูของสาวกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในในส่วนของวาติกันนะฮะ อันนี้ภาพที่โด่งดังที่สุดก็คือนี่ฮะ The Creation of Adam นะที่พระเจ้ากำลังแตะมืออดัมแล้วก็มอบวิญญาณให้ฮะ ก็จะมีภาพต่างๆ ที่วาดจะมีการวาดแบบ fresco นะฮะเนี่ยตัวนี้ครับ fresco คืออะไร fresco ก็คือปูนเปียกก็คือปูนเปียกที่ยังไม่แห้งแล้วก็ลงสีไปเลย แล้วก็รอให้ปูนแห้ง แล้วก็คลุกคลิกดูดิได้ภาพเป็นแบบเนี้ยนะครับผมหลักการนี้ก็คือจะทำให้ภาพอยู่ได้นานเป็นหลักร้อยปีนะฮะหลักร้อยปี อันนี้คือ The Last Judgment ฮะก็คือการพิพากษาครั้งสุดท้ายนะฮะไฮไลท์ที่เราต้องดูจะมีประมาณนี้อันนี้ฮะนะฮะเนี่ยมีคนบาปมีคนที่ผ่านเข้าสวรรค์ มีคนต่อสู้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นคือการพิพากษาครั้งสุดท้าย The Last Judgment ที่เป็นไฮไลท์ที่เราต้องดูนะโอเคฮะเราเป็นมนุษย์ดัดแปลงละมีนะครับผมอุปกรณ์ฟังละเราตอนนี้เรารอหัวหน้าทัวร์อยู่ฮะซึ่งตั๋วอันนี้นะเป็นตั๋วของทางวาติกันโดยตรงนะที่เราจองโอเคฮะเราทำการเช็คนะฮะนี่หัวหน้าทัวร์เราฮะนี่ฮะคุณลุงผมสีขาวคนนี้นะโอเคเราจะไปกันฮะแล้วนี่หัวหน้ากรุ๊ปทัวร์เรา แล้วก็นี่พยาสมาชิกทัวร์เราฮะไปกลุ่มหนึ่งประมาณสิบกว่าคนนะก็โอเคกำลังดีฮะเอาละฮะวันนี้รับบทคณะทัวร์ฮะ <laughs> ลองดูนะฮะว่า feel แบบนี้เป็นไงฮะนี่ฮะวาติกันโอเคครับ เข้ามาแล้วฮะนี่สมาชิกเราฮะ
จุดนี้คุณลุงจะอธิบายเกี่ยวกับวาติกันนะครับตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เหมือนที่ผมอธิบายกับเพื่อนๆฟังตั้งแต่แรกเลยเหมือนกันฮะคือทุกกรุ๊ปทัวร์นะครับก็จะมีจอของตัวเองแล้วก็มีไกด์อธิบายอย่างนี้ครับทุกกรุ๊ปเลยครับผมแล้วก็ฟังอยู่มันครึ่งชั่วโมงครับจนเมื่อยเลยครับแล้วก็เริ่มเดินทัวร์ครับ
ครึ่งชั่วโมงนะครับที่คุณลุงพยายามอธิบายเราเข้ามาในส่วนของงานเก็บรูปปั้นฮะเอ่อจะมีรูปปั้นที่เป็นโป๊เนี่ยรูปโป๊ก็คือมีอวัยวะเพศเนี่ยจะถูกเรียกว่าถูกตัดออกหมดนะฮะแล้วก็มีใบไม้เนี่ยมาปิดแทนนะฮะเพราะว่าโป๊ปอินโนเซนต์ที่สิบเนี่ยเรียกว่าเอ่อให้เอาออกให้หมดนะฮะเพราะว่ามันเป็นการยั่วยวนทางเพศฮะก็เลยถูกตัดออกหมดเลยนะฮะจะมีใบไม้ปิดอย่างเงี้ยฮะนะฮะใบไม้ปิดอย่างเงี้ยฮะมีอันที่รอดนะแล้วอันที่ไม่รอดฮะที่ไม่รอดก็คือเอ่อก่อนหน้าโป๊ปอินโนเซนต์ที่สิบนะที่รอดก็คือหลังจากโป๊ปอินโนเซนต์ที่สิบครับ
ก็เพื่อความสวยงามครับของสรีระนะก็จะมีผู้คนที่เห็นต่างอยู่ครับ
เรียกว่ารูปปั้นที่ ใหญ่ๆหลักๆนี่ไม่รอดนะฮะ นี่ฮะ ไม่รอดฮะ ถูกตัดแล้วก็ใบไม้ปิดฮะ ข้างหลังนี้ไม่รอดฮะ นี่ฮะไม่รอดฮะ เรียกว่ารูปปั้นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเน้น ไปที่เรื่องกายภาพกล้ามเนื้อต่างๆท่วงท่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาปั้นเนี่ยเขาปั้นจากความจริงนะ ปั้นจากความจริงที่แบบมีอวัยวะเพศมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยท่วงท่าอะไรเงี้ยนะฮะอย่างเด็กนี่ไม่รอดนะ นะฮะ ไม่รอดนะหายหมดฮะ นี่ครับเทพแห่งวายฮะแต่ว่า อวัยวะเพศถูกตัดฮะ มิคาเอโลเป็นคนปั้นฮะดูท่วงท่ากล้ามเนื้ออารมณ์การเคลื่อนไหวฮะ นี่ฮะโอ้โหคนเยอะมากนะคนเยอะมากฮะ ผลงานแต่ผลงานของมิคาเอโลนี่ได้รับจุดเด่นแล้วก็สนใจเยอะมากนะ
ห้องถัดมาจะจัดแสดงเกี่ยวกับรูปปั้นของสัตว์ครับ แล้วก็เกี่ยวกับมนุษย์ที่ล่าสัตว์ ท่วงท่าของสัตว์ อนาโตมีของสัตว์อะไรเงี้ย ผสมกันระหว่างมนุษย์กับสัตว์ที่ใช้ชีวิตร่วมกันล่ากันกินกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ จุดนี้จะแสดงเทพของกรีกครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยจะมีรูรับแสงเพื่อดูเวลาตามคติของชาวกรีกนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นที่อาบน้ำครับของชาวกรีกโรมัน ต่อมาเรามาดูช่างปั้นอิตาลีในอดีตครับ เราดูผิวพรรณหน้าตาริ้วรอยต่างๆ ทรงผมความพลิ้วไหวของอารมณ์นะ ว่าช่างอิตาลีเก่งแค่ไหนครับ
ที่อาบน้ำของชาวโรมันสมัยก่อนฮะ โคตรใหญ่ฮะอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีน้ำอยู่ตรงกลางนะแล้วก็อาบน้ำกันรอบๆครับผม อ่าครับเป็นมุมอย่างเงี้ยครับที่ไม่สามารถ ที่จะเข้ามาแบบคนธรรมดาได้นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบทัวร์ฮะที่สามารถเข้ามาได้ฮะ นี่ฮะมีแต่ทัวร์เท่านั้นนะฮะที่เข้ามาได้จุดนี้ฮะ โอเคครับเรามาถึงห้องพรมนะฮะที่ทำการปักบันทึกไว้นะฮะ ห้องนี้ห้ามใช้แฟลชนะเพื่อรักษาสภาพพรมประวัติศาสตร์อย่างอันนี้ไว้ฮะ เรามาถึงห้องที่เต็มไปด้วยแผนที่ฮะ แผนที่เยอะมากฮะ น่าจะเป็นการเดินเรือแล้วก็บันทึกแล้วก็วาดเก็บไว้ในสมัยก่อน ซึ่งเรียกว่าต่อให้เป็นสมัยก่อนเนี่ย แต่ว่ามีความสมบูรณ์แล้วก็ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากๆฮะ
เรามาดูฝีมือของคนสมัยก่อนที่วาดภาพแบบแผนภูมิศาสตร์นะ ได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปัจจุบันนี้ฮะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงครับ สวยงามจริงครับ คนสมัยก่อนนี่เก่งจริงครับ และนี่คือรูปวาดของประเทศอิตาลีครับ ที่วาดได้เกือบเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เป็นทรงรองเท้าบูทครับ
นี่ฮะ เรามาถึงแผนที่ตรงช่วงสุดท้ายที่มีความสำคัญมากๆนะ นี่คือแผนที่อิตาลีในสมัยก่อนนะฮะ ดูฮะ เหมือนกับปัจจุบันมากๆเลยอ่ะ นี่หลายไม่รู้กี่หลาย ไม่รู้กี่ นี่ไม่รู้กี่ร้อยปีนะฮะ คือต้องบอกว่านักสำรวจสมัยก่อนนี่เก่งมากนะฮะ เก่งมากๆเลยฮะ ดูฮะ เหมือนจริงมาก
เราเดินผ่านจิตรกรรมฝาผนังต่างๆ คลังสมบัติของวาติกันมากมายจริงๆครับ มีทั้งคัมภีร์ไบเบิลครับ รูปวาดที่ขึ้นครองราชย์ของโป๊ปองค์ต่างๆครับ รูปวาดเนี่ยเรียกว่าวิจิตรจริงครับ ภาพนี่ใหญ่มากๆ ทั้งฝาผนังทั้งบนเพดานครับ เรียกว่าวิจิตรแล้วก็สมบัติที่ล้ำค่าของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกจริงๆครับ ศูนย์รวมอยู่ที่นี่ครับ นครรัฐวาติกันครับ สุดยอดจริงๆฮะ
โอเคครับ จบลงตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไป Sistine Chapel กันนะฮะ แล้วก็พอเสร็จ Sistine Chapel เนี่ยที่เขาเป็น Creation of Adam นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงจัตุรัสบาซิลิก้าจัตุรัสของเซนต์ปีเตอร์ฮะ แล้วก็ตัวบาซิลิก้าเซนต์ปีเตอร์ครับผม โอเค ผมกำลังจะออกจากห้อง Sistine Chapel นะฮะ ซึ่งไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายรูปนะ ไม่ได้อนุญาตเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ นะครับ แต่ผมอธิบายผสมกับคำพูดไปเนาะคือห้อง Sistine Chapel เนี่ยเป็นห้องที่แบบส่วนโค้งก็คือเป็นชาเพลเนอะแล้วก็ตรง จุดตรงกลางเนี่ยจะเป็นพระเยซูนะครับถูกแขวนไว้กางเขนอยู่นะฮะแล้วก็ภาพข้างหลังเดินเนี่ยเป็น The Last Judgment นะครับคือวันตัดสินนะที่มีบางคนแบบมีพระเยซูตรงกลางมีพระแม่มารีแล้วก็บางคนแบบตกสวรรค์กำลังพยายามจะขึ้นโดนงูรัดช่วยกันเป่าร้องเพลงว่าตัวเองได้ขึ้นสวรรค์นะฮะแล้วก็บริเวณโถงเพดานเนี่ยก็จะเป็น เอ่อหนึ่งหนึ่งในภาพที่ดังที่สุดในโลกเลยนะที่แล้วก็คนที่คนแห่มาวาติกันภาพนี้ก็คือ Creation of Adam ครับแล้วก็มี Creation of Eve อยู่ข้างๆนะฮะแล้วก็จะมีภาพเกี่ยวกับประติมาต่างๆกิจกรรมเกี่ยวกับคริสต์เนี่ยเยอะมากนะครับเจ้าหน้าที่ก็เยอะเช่นกันนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบรรยากาศเสียงดังเหมือนนะว่ามีการพูดคุยว่ารูปนี้รูปนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดออกมานะครับว่า silent silent no photo ก็คือแบบค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ที่ซีเรียสนะครับพื้นที่ที่ซีเรียสมากๆนะเพราะว่าภาพเนี่ยมีมูลค่ามากๆนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกวิธีการที่ใช้เนี่ยคือวิธีการ fresco นะฮะก็คือใช้ปูนเปียกนะฮะผมแล้วก็ลงสีวาดรูปไปพร้อมกับปูนขณะเปียกชื้นอยู่นะแล้วก็รอให้แห้งสีจึงผนึกกำลังกับปูนนะฮะทำให้สีนั้นน่ะจางไปได้ยากมากก็เสียดายที่เราไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศข้างในเรียกว่าอลังการนะ เป็นงานที่มิเคลันเจโลเนี่ยทุ่มเทมากๆนะฮะแล้วก็ลายเส้นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นรู้เรารู้เลยถ้าเกิดเราดูในงานมิเคลันเจโลมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โหงานนี้ใช่เลยกล้ามเนื้อลายนี้แนวนี้คือใช่เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะออกไปที่ตรงบาซิลิก้าแล้วก็ square ครับผม ผมอยู่ที่บริเวณ เอ่อเซนต์ปีเตอร์สแควร์ครับเนี่ยนี่คือ Basilica of Saint Peter ฮะนี่ฮะ วันนี้มีอีเวนต์อะไรไม่รู้เขาเอาเก้าอี้เนี่ยมาฮะมาวางตึมเลยนะฮะน่าจะมีอีเวนต์ใหญ่ครับคนเยอะมากดูดิเก้าอี้วางไว้เยอะเลยฮะ เอ่อนี่คือเสาโอเบลิสที่มาจากอียิปต์นะเอามาจากอียิปต์แล้วก็มาตั้งทำให้ เอ่อความเรียกว่าสมมาตรแหละมันสวยมากเลยคือทางตรงยาวเข้ามาใช่ไหมแล้วก็มีเสาโอเบลิสตรงกลางแล้วก็เป็นทางโค้งเนี่ยฮะ square เป็นทางโค้งแล้วก็ยาวขึ้นมาเห็นบาซิลิก้าตรงนี้ฮะ ตัวของเอ่อ square เนี่ยสร้างที่หลังบาซิลิก้านะ ตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบปีคือตัวเลขที่สร้างเอ่อเนี่ยฮะบาซิลิก้าวาติกันตรงนี้ฮะเสาเนี่ยอลังการมากๆดูนะ ดูดิเรียงมาเห็นไหมแล้วเป็นแนวโค้งอย่างเงี้ยสร้างที่หลังเนี่ยใช้เวลาประมาณหกปีครับ ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่นะครับของ เอ่อคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะ สองพัน กว่าปีฮะ จำนวนที่ ศาสนาคริสต์อยู่มาฮะ สุดยอดจริงนะครับสุดยอด นะครับซึมซาบบรรยากาศแป๊บนึงฮะ สวยมากๆครับสวยมาก square ตรงนี้เป็น square ที่โดดเด่นมากๆแล้วก็ไม่มีใครเหมือนฮะ เอ่ออยู่บริเวณข้างหน้าของบาซิลิก้านะฮะคือโคตรใหญ่ฮะ โคตรใหญ่ แล้วก็คนที่เขาดู museum ดูอะไรเสร็จเขาจัดลายให้เดินมาทางบาซิลิก้านี่ฮะทุกคนก็หลั่งไหลกันมาเนี่ย หลั่งมาตึม โอเคไปต่อฮะ เอ่อภายในบรรยากาศด้านในเนี่ยต้องเรียกว่ายิ่งใหญ่จริงๆฮะ ยิ่งใหญ่มากๆครับสมกับเป็นศูนย์กลางของศาสนจักรโรมันคาทอลิกฮะ เพดานทองนะฮะดูงานฉลุนะฮะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีโถงที่ วาดรูป ในบริบทที่แตกต่างกันไปเนอะจะหมายถึงสวงสวรรค์นะฮะ โอเคเรากำลังถึงโดมหลักที่มี สาวกทั้งสิบสองคนอยู่ฮะ ข้างในสุดนั้นเป็น
Prova amplificazione, prova.
ตกใจ เป็นประรำพิธีนะที่ ผู้นำศาสนาหรือโป๊ปหรือ ผู้นำสวดแต่ละวันอยู่ตรงนั้นฮะ ต้องบอกว่าภายในเนี่ย มีรูปปั้น ของนักบุญเนี่ยเยอะมากๆนะฮะโคตรเยอะเลยฮะ ดูรูปปั้นรูปนี้ฮะ เหมือนผ้าใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเป็น ปูนที่มาประดับให้ดูเป็นเหมือนลายผ้าครับผม งานโคตรละเอียด ผมมาถึงในผลงานชิ้นเอกนะครับผมอีกหนึ่งชิ้นของมิเกลแองเจโลฮะนี่คือปีเอต้าครับผมลักษณะก็คือพระแม่มารีนะกำลังอุ้มพระเยซูนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับใบหน้าเนี่ยก็สงบนิ่งนะเป็นใบหน้าแบบสงบนิ่งแล้วก็พระเยซูอยู่บนตักของพระแม่มารีครับนี่คืออีกหนึ่งผลงานนะที่สำคัญมากๆครับโดยปิดกระจกนะครับไม่ให้ทั้งแฟลชทั้งหลายๆอย่างรบกวนนะฮะ
ต้องขอบคุณมิเกลแองเจโลมากครับที่สร้างผลงานให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้อย่างมากมายครับ
โอเคครับหลังจากที่เราใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะ ก็โอเคครับอิ่มเอิบนะกับศิลปะแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของ ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกฮะ เดี๋ยวเราไปตรง square ฮะไปดูรายละเอียดตรง square บรรยากาศรอบๆอีกสักแป๊บหนึ่งฮะ โอเคครับผมจุดนี้เป็นจุดทางออกของตัวบาซิลิก้านะจะเห็นว่าคนถ่ายรูปของสวิตการเนี่ย เออคนถ่ายรูปกับสวิตการเนี่ยเยอะมากๆฮะ ชุดลักษณะนี้ครับเป็นชุดที่ออกแบบโดยมิเกลแองเจโลนะครับแล้วก็เรียกว่าใช้มานานแล้วนะใช้มาตั้งแต่ยุคที่เขาออกแบบแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ฮะ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยสวิสการ์ดเนี่ยไม่ได้มีแค่สวิสการ์ดเนี่ยมีการจ้างทหารจากหลากหลายที่ฮะแต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรียกว่าเหลือแค่สวิสการ์ดอย่างเดียวที่ดูแลวาติกันฮะเอ่อก็มีการปล้นวาติกันนู่นนี่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือแต่กลุ่มของสวิสการ์ดที่เรียกว่ายืนหยัดปกป้องวาติกันแล้วก็พาโป๊ปหนีเนาะ ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยเลือกแต่สวิสการ์ด คือเอ่อประเทศเทศชาติเดียวที่ เอ่อเรียกว่ามาเป็นสวิสการ์ดได้ฮะก็เลยสวิสการ์ดก็เลยยั่งยืนอยู่ยงเนาะอย่าง นาฬิกาก็มีความซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยมีความซื่อสัตย์เหมือนกับสวิสการ์ดนะฮะนาฬิกาธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวแทนของสวิสการ์ดเหมือนกันที่เรียกว่าดูแลวาติกันด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจด้วยความมีจิตใจที่กล้าหาญนะ
สวิสการ์ดก็ได้ทำหน้าที่อยู่ตรงทางออกของบาซิลิก้าพอดีเลยครับ
Grazie ยา Forza Roma โอเคครับผมเดินมาเรื่อยนะจนถึงจัตุรัสตรงกลางของ เอ่อเซนต์ปีเตอร์แล้วฮะ นี่คือเซนต์ปีเตอร์สแควร์นะที่เรียกว่าอลังการมากๆและทำให้บาซิลิก้าเนี้ยอลังการยิ่งกว่าเดิมฮะ เสาโอเบลิสที่ตั้งตรงกลางก็ยิ่งทำให้อลังการมากขึ้นอีกฮะ นะครับก็นี่คือนะครับ อ่า หนึ่งวันประมาณสามชั่วโมงกว่าฮะสามชั่วโมงกว่าที่ผมอยู่ที่วาติกันนะแล้วก็ได้บันทึกความทรงจำนี้ไว้ฮะเป็นการเที่ยวแบบครึ่งทางเป็นไกด์นะครับแล้วก็ครึ่งทางเป็นการเที่ยวแบบตัวเองนะ นะครับผมอิ่มเอิบวันสุดท้ายที่ผมอยู่ที่โรมนะฮะพยายามเก็บทุกอย่างให้ได้มากที่สุดครับผมนี่คือบริการที่ผมบันทึกไว้ครับผมเพื่อนๆมอบทุกอย่างให้กับเพื่อนๆนะที่ตรงนี้นะที่จะพอที่จะมีให้ละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ บายนะครับวาติกันแล้วก็โรมนะครับวันสุดท้ายที่ผมจะอยู่ที่นี่แล้วบายจริงๆนะครับสวยงามสวยงาม
हो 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 माहिती आहे आता. आम्ही इथे बाहेर पर्यंत एक आलोय.